สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินหมกมุเอิ้นกินทุเรียนค่ะหน้าทุเรียนต้องกินทุเรียน น้องยังบ่ได้แกะเด้เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งพร้อม หน่วยบักใหญ่ <laughs> บ่ถึงโล แต่ว่ามันจะเป็นพันธุ์นี้ค่ะพี่น้อง พวงมะนีค่ะ ร้อยกว่าบาทค่ะด้วยนี่ เดี๋ยว แม่ขาวสิ แกะให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเนื้อมันสิเป็นจั่งใด ว่าจ้ะเราไปเบิ่งกันวิธีการแกะกันจ้ะ
มีดก็บ่ค่อยคมปานใด
ว้าว
นี่ล่ะจ้า
ว้าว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 คุ้มค่ะคุ้ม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 ร้อยกว่าบาทคุ้มอยู่ค่ะสีมันสวยแหมพี่น้อง ยังสวยเลยจ้ะ
มีมีทั้งเบิดหนึ่งพูสองพู สามพู
โอ้ยคุ้มคุ้มค่ะร้อยกว่าบาท กดกดเบิ่งรู้สึกว่ามันจะ ต้องเป็นกรอบนอกนุ่มในแน่ๆเลยจ้ะอุ้ยน่ากินขนาดเลยค่ะพี่น้อง
สวยมาก อือหือ ทุเรียนครั้งแรก <laughs> อ่าพูนี่พู พูหลอก ซิม พูหลอกอีกแล้ว อ่ะทำไมละ กลุ่มอยู่
ได้แล้วจ้า พวงมณี หอมค่ะ หอม ผู้ใดบ่ทันได้กิน ลองซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ หอมมากๆเลย เนื้อเขาก็ดี คือสิมันกรอบนอกนุ่มในนั่นแหละพี่น้อง สุดยอดเลยร้อยกว่าบาทคุ้มๆจ้า เดี๋ยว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 สิซิมให้เบิ่งเด้อค่ะ มันหวานพอดี มันกรอบนอก มันนุ่มใน โอ้ย ฟิน มามาค่ะพี่น้อง มากินนำกัน อืม หวานหวานค่ะ ไป กินนำกัน